สวัสดีครับหัวหงอกติดดินลงฟ้ามาแล้วนะครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับแจ้งอาจารย์ดิ่งแจ้งหมอมาทำอะไรครับหัวหงอกติดดิน ขอร้องให้หัวหงอกติดดินมาด่วนเลยวันนี้
พอดีวัวมันเบ่งคลอดตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับมันคลอดไม่ได้
ไหนไปดูเลยพี่ไป อ๋อตัวนี้เนาะพี่เนาะ โอ้นมใหญ่เลยนมใหญ่ไป ให้หมอดูที่ ไปเข้าซองเลยหมอจะได้ตรวจดู โอ้นมใหญ่นะพี่เนาะ อาจารย์เป็นวัวสาวเลยไหมครับเนี่ย
ครับวัวสาวครับ
อาจารย์ดิ วัวสาวเนาะ โอ้กำหนดคลอดเขาเมื่อไหร่พี่
กำหนดคลอดวันที่14ครับ
โอ้เลยมา7 วันแล้วเนาะ
ครับครับ
โอ้เมื่อวานนี้เบ่งตั้งแต่ช่วงไหนพี่
เบ่งช่วงบ่ายๆครับ
บ่ายๆเนี่ยโอ้เลย24 ชั่วโมงแล้วอันตรายเนาะ
ครับ
เดี๋ยวตรวจดูว่ามีอะไรผิดปกติ
ครับครับ
เขาเบ่งตลอดเลยใช่ไหมครับ
ก็เบ่งเบ่งหยุดหยุดครับแต่ก็ถือว่าเบ่งตลอดนะครับ
โอ้ โหนานมากเลยเนาะผิดปกติแน่นอนครับ ตอนนี้หมอล้วงดูแล้วนะครับหาศูนย์กลางไม่เจอ นะครับศูนย์กลางหมายถึงปากสวิตนะครับหาไม่เจอกำลังล้วงหาอยู่ นะครับ หาศูนย์กลางไม่เจอ ล้วงไปอีกนิดนึง มีการบิดตัวของมดลูก นะครับ จะจับ เจอขอบนะครับขอบหนาเลย ล้วงไปลึก นะครับ ปากมดลูกปากมดลูกจะบิดเป็นเกลียว นะครับเป็นเกลียว บิดรัดมือเราเลย บิดเป็นเกลียวเลยครับ บิดไปทางขวาบิดแค่ครึ่งเดียวบิดไม่เยอะนะครับยังจับส่วนของร่างกายลูกได้ นะจับหัวได้จับขาได้เป็นขาหน้าถูกท่านะครับ บิดตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับบิดอย่างนี้ลักษณะนี้ นะครับ ตอนนี้หมอกำลังเช็คดูว่าลูกเขาดิ้นไหม เขาน่าจะอ่อนแรงนะลูกพี่เนาะ เราว่ากันตามสภาพกันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรา ช่วยเหลือทำให้เขาออกให้ได้ สรุปแล้วเขาบิดไม่มากบิดแค่ครึ่งเดียว เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราดูขั้นตอนการพลิก นะครับการพลิกให้เขา ถ้าเราจะช่วยคลอดช่วงนี้ก็อันตรายนะครับถ้าเราจะดึงฝืนเนี่ยเพราะมันมีการบิดรัดอยู่นะครับบิดรัดอยู่ นะครับจะอันตรายมันไม่เปิดกว้างทีนี้เราจะ ช่วยโดยการพลิกตัวแม่นะครับให้เขาคืนนะครับ พลิกคืนอย่างนี้นะครับให้เขา ให้มดลูกเขาที่บิดให้คลายตัว
พลิกทวนเข็มนาฬิกา
ครับผมโอเคถูกต้องแล้วถ้าตามเข็มก็พลิกทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ปิด ตัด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  เดี๋ยวย้อนเอาปากก่อน ย้อน เดินพร้อมกันเลย
หนึ่งสอง
ปึ๊ด จานถ่าย
หนึ่งสอง
จานถ่ายเลย
หนึ่งสอง
อันนี้
หนึ่งสอง
ตัวแล้ว
หนึ่งสอง หนึ่งสอง สอง
จานตัดจานตัด
โอ้ เป็นไง
ตัวเมียด้วย
ว่าแล้วจะต้องเป็นตัวเมีย
ตัวเมีย ดิ่งอย่างเคสเจ้าปลายฟ้าเนี่ยครับเขามดลูกเขาบิด นะครับ บิดตามเข็มนาฬิกา นะครับ บิดตามเข็มนาฬิกาวิธีนี้เราจะกลับลูกคืนนะครับเราก็ล้มแม่วัวเขาเนี่ยนะครับ ให้เอาข้างซ้ายลง นะครับ ข้างซ้ายนอนลงอย่างที่เราทำกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ถ้าบางตัวนะครับ เขาบิดนะครับ ทวนเข็มนาฬิกา นะครับเราก็ต้องเอาขวาลง นะครับแล้วก็จะจับพลิกอย่างนี้นะครับอันนี้เราก็คือเรามาถูกทางแล้วเราสามารถพลิกได้แล้วนะครับ เนาะอันนี้ยอดเยี่ยมเลยพอถูกทางแล้วเขาก็จะโล่งเลยเราจะเห็นขอบเขาจัดท่าได้แล้วก็ช่วยคลอดเขาได้ นะครับโชคดีด้วยอาจารย์ โชคดีโชคดีโชคดี
ครับครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับครับ อาจารย์โล่งแล้วเนาะ โอ้ โล่งโล่ง
ครับ
ช่วยแม่เขาไว้เนาะแม่เขาโอ้โหสุดยอดเลย
โล่งเลย
หมอก็ดีใจด้วยนะพี่เนาะ
ครับ
ทีมงานเราแข็งแกร่งมาก
ครับขอบคุณมากนะครับหมอครับขอบคุณครับ
เยี่ยม ครับ แล้ว สาเหตุพี่ลองซักประวัตินิดนึง นะครับพี่ ก่อนหน้านี้ช่วงเขาท้องแก่นี่เขามีอุบัติเหตุอะไรไหมเขาล้มหรือเขาชนกันเขาตกบ่ออะไรไหม กลิ้งนอนหงายอะไรบ้างไหมที่คิดว่า
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นตัวนี้มันกระโดดข้ามรั้วเข้ามาจะกินอาหารแต่พอถามลูกน้องแล้วเขาบอกอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ครับก็สรุปมันก็ไม่มีอะไรครับ
อ๋อ
เขาเคยเป็นไข้ขาแข็งตอน ท้อง4-5 เดือนนู่น
อ๋อนี่ หมอวินิจฉัยนะครับบางทีก็เกิดเนื่องจากลูกเขาดิ้นแรงไป นะครับ ช่วงเขาจะนอนหรือ เขาจะลุกเนี่ยนะครับ มีการพลิกตัวของลูกนะครับเป็นอุบัติเหตุ ลูกเขาจะดิ้นแล้วก็บางที่เคสที่หมอเคยเจอนะครับมีการชนกันล้มหงายท้อง นะครับมีการกระโดดข้ามรั้วอันนี้ทำให้มดลูกบิด ได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเราได้ช่วยชีวิตแม่เขาเนาะ ธรรมดาอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เนาะพี่เนาะก็ฝากไว้สิ่งเล็กๆน้อยๆ
ครับ
กับหมอออกติดดินนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับถ้าวัวเบ่งก็ต้องรีบ ถ้าวัวเบ่งก็รีบแจ้งหมอนะครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับเราจะได้วินิจฉัยทันนะครับช่วยทันถ้าช่วยแต่เมื่อวานนี้แม่ลูกเขาคงไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะครับ ครับโชคดีนะครับโชคดีโชคดี